5 4 3 2อ่ะสวัสดีครับ โอ้ต้องบอกว่าความสูงนี่ต่างกันเลย สูงยาวกับอีกคนหนึ่งก็ได้ลูกหนาแหละ ทางด้านของศิวกรแล้วก็เฮอร์คิวลิส อ่ะเรามาคุยกับศิวกรก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมถือว่าเป็นนักชกรุ่นพี่จากแดนใต้เหมือนกัน
ครับผม
เราจากสตูล
สตูลครับ
อ่ะศิวกรยังไงบ้างเจอมวยสูงยาวอย่างนี้
ก็แต่ยากครับแต่ยาก
ก็ยากนะ
ในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอคู่ชกที่สูงแบบนี้ไหม
ยังครับ
เราสูงส่วนตัวเราสูงเท่าไหร่
170ครับ
15 เซนเนี่ยต้องมีนะดูจากสายตา
แล้ว วันที่เคยเจอเรือเผาแก้วก็ไม่สูงขนาดนี้นะ
ไม่ครับสูงกว่าผม
นิดเดียว
นิดหน่อยครับ
วันนี้ถือว่าสูงเยอะเลย
สูงเยอะสูงเยอะ
เป็นไงความสูงเขาแน่นอนครับสร้าง
มีปัญหาไหม
น่าจะมีปัญหามีปัญหา
ความกดดันให้เราครับ เราเตรียมเกมเตรียมแผนยังไงครับเจอนักมวยสูงๆยาวๆแบบนี้ครับ
ก็ต้องมีต่อยหมัดเตะขาอะไรครับ
ต้องโหลดเขาให้
เลย
ต่ำให้ได้นะ
ครับผม
ไฟต์นี้ชกร้อยเท่าไหร่
140ครับ
140
ครับผม
มันใหญ่ไปไหม140
พอดีครับ
พอดี
แต่ว่าด้วยสรีระรูปร่างของคู่ชกเรา
เขายาวเลยครับ
เตรียมเกมเตรียมแผนยังไงบ้างครับ
ก็มีต่อยหมัดเตะขาครับไปมีทุกลูกครับผมมี
อืม
มีทุกลูก
สู้ทุกลูกครับ
อืม
ต้องบอกว่า140น้ำหนักนี้คุมกี่กิโล
ประมาณ5 โลครึ่งครับ5 โล
5 โลครึ่ง
5 กิโลครึ่ง
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ69
69วันนี้นี่ PK มากัน5คนเลยเราหนึ่งในนั้นต้องมีวินไหมต้องชนะไหม
ต้องมีครับ
ต้องมีนะ
มาวินห้าแล้ว
วิน5ก็ย้ำมาวิน5เหมือนกัน
ครับผม
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดสตูลฝากแฟนคลับพี่น้องสตูลหน่อย
ก็สวัสดีครับผมเสี่ยวก้อนเจนใจก็วันนี้ช่วยเป็นใจผมด้วยครับผมจะเอาชนะกับไฟได้
7ไฟต์ไม่แพ้ใคร
ครับผม
ไฟต์นี้ต้องเป็นไฟต์ที่8นะ
ครับ
ครับ
ครับผมอ่ะ
ไปที่เฮอร์คิวลิสบ้างครับสวัสดีครับน้อง
สูงยาวเขาดีเลยครับรุ่นน้องจากไหนน้อง
จากนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชก็เป็นแดนใต้ได้มีแมตช์อีกคู่
เราสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
182 ได้
โอ้ย
182 โอ้จากสายตานี่ก็เกือบ20 เซนนะที่ได้เปรียบเขา
<laughs>
ในอดีตที่ผ่านมาไม่น่าจะเสียเปรียบใครนะคู่ชกที่เคยผ่านมาน่าจะสูงเขาตลอด
ครับ
เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมไฟต์นี้ครับเจอกับศิวกร
ร่างกายดีครับ
รูปร่างเราสูงได้เปรียบเขาพอสมควรเลยตรงนี้คิดว่าเป็นจุดที่เราได้เปรียบเลยไหมครับ
คือ ถ้าดูอะไรก็จะจองพี่ครับ
แต่ว่า
อาศัยใหญ่
ได้รูปร่างช่วงนี้ดูได้เปรียบแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยดูเป็นรองเขาแล้วเราเอาอาวุธไหนมาสู้กับกระดูกการผ่านมวยของพี่ครับ
ครับ ต้องมีทุกลูกครับ
มีทุกลูก
มีลูกหลักๆเลยก็คือแน่นอนยาวๆแบบนี้
เอา
เข่าคิดว่าแทงทะลุไหมวันนี้
ครับ
ก็ต้องรอดูครับ
ครับ หลังจากอกหักจากมวยรอบอีซูซุวันนั้น กลับไปทำใจกี่วันเนาะ
ก็ หลายวันอยู่ครับ
แล้วก็เข้าค่ายฟิตซ้อมนะ
ครับ
วันนี้ กลับมาไฟต์นี้หลังจากแพ้วันนั้นต้องเกิดไหม
ก็เคยครับ
เราก็ถือว่าฟอร์มดีนะ นอกจากนัดชิงหลังจากนั้นเราก็ชนะมาเรื่อยเหมือนกันมาเสียดายนัดชิงไปนัดเดียว
ครับ ครับ
แพ้ไฟต์เดียวคือได้รองแชมป์เลย
พิกัด140มีปัญหาอะไรบ้างเห็นไปลดน้ำหนักก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ก็ได้ครับ
มันบีบไปไหม140ด้วยสรีระที่รูปร่างใหญ่ยาวของเราเนี่ย
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่แต่เราคือน้ำหนักร่างใจมาลดอยู่แล้ว
ครับ
ไม่น่าจะมีปัญหา
อ่ะวันนี้ฝากแฟนคลับค่ายมวยเพชรสี่หมื่นแล้วก็แฟนคลับเออร์คิวลิสแล้วก็บอจากอาวุธหน่อย
ครับวันนี้ฝาก FC แฟนคลับ แล้วก็ ชาวนครศรีธรรมราชช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
กลับไปที่ศิวกรบ้างครับทิวฝากแฟนๆที่รอติดตามเราหน่อยครับ
นี่ครับ อ่ะทุกคน สั้นๆ
ก็สวัสดีครับผมเสียวันเกณฑ์ใจก็วันนี้ก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะเอาชนะไฟต์ที่เป็นให้ได้ครับ
ครับผมขอให้ทั้งสองโชคดีครับผมขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับ เดี๋ยวขอภาพนิ่งอีกรูปนึงนะ